เชิดสิงโต
เจิดเจิดสิงโตเริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็สิมารีวิว งานงิ้วสมเด็จ เดี๋ยวไปหาหม่องจอดรถกันจ้ะ
จอดท่านนี่จ้ะ
กลับเด็กมาได้ก็ได้เนาะก็แจ้งก็ได้พี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยเรียกมาจอดรถหม่องนี้เนาะ
ได้นะพูดแล้วนะสอดแจ้ง
เว้าเล่น
อ๋อ
เอาไปใกล้ๆติดโต๊ะเลย อ๋อจะปลาแผงไหนก็ปลา สามดอกห้าสิบปลาได้ทุกแผง
แม่มีบักเงียวด้วย
อ้าว มาแต่โดนและบ่
มาบางอย่างนี่ พูดน้องแพ้คุณนั่น
ใสใส เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคำก่อนจะไปขึ้นคือกัน เจ้าของว่าจะไปขึ้นคือกันถ่ายมาคำสักก่อน ปิดถนนไปเลยจ้า ร้านค้ากะบางร้านกะกำลังเริ่มตั้ง บ่ทันได้มีอิหยังหลายอยู่
ตอนเช้าเก็บไงแม่ เช้าเก็บก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันไม่เหมือน
อืม
นั่งถาวรด้วย
ก็คือว่าจะขายช่วง กลางคืน ขายช่วงกลางคืนเนาะจ้ะ จักหน่อยก็ค่ำแป๊บเดียวเพิ่นตั้งร้านแป๊บเดียว พอค่ำมานี่คนเต็มหมดเลยเดะแถวนี้
ช้าง เหมือนสีนินเลยอ่ะเอา จริงก็ มีขยายพันธุ์เหล่านี้
มีหลายทีมนะครับของผู้หญิงก็มีนะครับผม ที่รุ่นนี้ก็มีถ้าใส่เองตรงนี้ได้นะครับ เป็นหนา free size นะครับผม
ตรงนี้จะเป็นบริเวณศาลเจ้าพ่อสมเด็จนะคะ นี่นะคะ มาถึงแล้วจ้าศาลเจ้าสมเด็จ หมากม่วง อืมเป็นตาแซ่บแท้
อันนี้แก้วแก้วบ้าน แพ็คละหกสิบบาทเลยจ้า เอาละแม่นี่ถือกลัวแพมเพิร์สอีกเนี่ย บ่ต้องซัก แล้วงานพอดีมาเอาใหม่อีกแพ็คหนึง
ว่าต้องซักแล้วอะ
โว้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
บ็อกเซอร์แปดสิบบาทได้สี่ตัว
นรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกุลสาวมนน้อง คาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสาย
ร้องเพราะ
นครพนมน้องตา ชัยภูมิน้องแก่สุดนั้นสาวอันอันน้องบัวลำพู
แม่ให้ตังค์เขาด้วยแม่ให้ทิปเขาด้วยเขาร้องเพราะ
ให้ยัง
แล้วทำไมไม่ให้ลูกอ่ะ
เอาก็ลุงไม่ร้องให้แล้ว
ให้ยัง
อืม ก็ลูกอยากได้ลูกก็ต้องไปร้องสิ ถอยค่ะถอย
ไม่อยากจะแม่เดี๋ยวถอยให้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดินไปก่อนนะ
เรารถบ้านแม่มาก พวงกุญแจ ค่ะมาวันนี้ พี่เอ็มอยู่ชิงช้าสวรรค์
เก้าร้อยเก้าสิบเอง
เอียง
โซฟาน่ะ
อืม
ที่จริงตั้งเก้าพันนี่เหรอ
ฮะก็ลอย
เก้าร้อยเองเนี่ยไป
โอ้ก็ลอยจะสร้าง
ชิ้นใหญ่ลูกชิ้นใหญ่ลูกชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
ลูกชิ้นใหญ่
ท่านก็อย่าเพิ่งรีบสั่งนะครับ
นี่ไงไข่หมึก
สั่งได้ค่ะ มีหกสิบกับร้อยค่ะ อันนี้ร้อยหนึ่งกินเลยค่ะหกสิบร้อยหนึ่งกลับบ้าน
หกสิบ
เอาแบบไหน อยากกินหกสิบ อยากกินหก
เอา เอาหกสิบสอง
ราดเลยไหมคะ
ค่ะสองถ้วยค่ะ
เอาเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
สองถ้วยเลยนะคะ
เสื้อสวยอ่ะ นี่ไงสีแดง เป็นเสื้อเด็ก ตอนนี้กับเวลาทุ่มครึ่งเด้อจ้ะ ทุ่มครึ่งคนก็เริ่มหลายแล้วเนาะ ของกินหลายหลาย ของกินเยอะ มีสินค้าให้เลือกให้เบิ่งเยอะแยะเลยจ้ะ
ที่จะ
จะเชิดสิงโต
กล่าวรายงานให้กับทาง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทยนะครับ ก็คือท่าน สมพงษ์ วายวุฒิพงศ์นะครับ ในฐานะประธานที่ปรึกษานะครับ
ข้างล่างก็ได้นะลูก เออถ้าปลาโดนแตกอยู่แล้ว อ่าพุ่งๆหน่อย แต่ล่างก็ปลาได้ เออเข้าช่อง แดกสองหนึ่งตัว ดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบผมลูก ลูกเดียวก็ตัวเดียว ครับเราได้สามดอกนะครับหาโทรศัพท์ดูหน่อย ตุ๊กตาตัวใหญ่ด้วย เอาเรียกเนี่ย
ไอ้ โอ้ร้านนี้น่าปลามากเลย